เวลาจะพูดเรื่องนี้ก็อยากจะพูดอะไรให้มันเป็นเชิงงานวิจัยแล้วก็มีสถิติที่ชัดเจน
ครับ
ก็พยายามหาข้อมูลงานวิจัยในประเทศไทยว่ามีการศึกษาวิจัยเกี่ยวกับเรื่องนี้ไหม
อืม
ก็ต้องเรียนตามตรงว่าไม่พบ
อ๋อเหรอครับ
นะครับแต่พบว่ามันมีการรายงานเคส หมายถึงว่ามีผู้ป่วยที่เคยได้รับเลือดผิดกรุ๊ปแล้วก็รายงานนะครับเข้าไปในวารสารต่างๆเนี่ยอันนี้เจออยู่บ้างแต่ไม่มีการรวบรวมนะครับพอไม่มีการรวบรวมผมก็เลยต้องไปหาข้อมูลในต่างประเทศ
ครับ อ๋อ อืม
ก็ไปพบว่ามันมีข้อมูลที่ประเทศสหรัฐอเมริกา
ครับ
นะครับซึ่งมันมีการรายงานในช่วงปี 2000 ถึง 2019 นั่นคือประมาณ
อืม
20 ปีนะครับพบว่านะครับมีกรณีของการให้เลือดผิดเนี่ย
ครับ
เฉลี่ยปีละ 5-6 รายต่อปี
5-6รายเหรอครับ
5-6 ราย 6 ต่อปี
อืม
ในช่วงประมาณปี 2000 ถึง 2010 แล้วก็ในช่วงหลังเนี่ยเขามีการปรับปรุงขั้นตอนวิธีการอะไรมากขึ้นเนี่ยก็เป็นช่วง
อืม
2011 จนถึง 2019 เนี่ยก็ลดมาเหลือประมาณ 2-3 รายนะครับ
อืม
แต่ไม่มีเป็นศูนย์คราวนี้
อืม
เขาก็บอกว่าข้อมูลของเขาเนี่ยจากการศึกษาวิจัยของเขาพบว่า ประเด็นปัญหาสำคัญอันดับหนึ่งเลย
ครับ
นะครับที่ทำให้เกิดการให้เลือดผิดเนี่ยก็คือ human error ถ้าแปลเป็นไทยก็คือเป็นความผิดพลาดของมนุษย์นี่แหละฮะ
Human Error ครับ
อันนี้ความผิดพลาดมนุษย์มีอะไรบ้างอย่างเช่น ติดสลากผิด
อ๋อ
ให้เลือดสลับคน
อ๋อ
หรือแม้กระทั่งว่าอาจจะแบบ
อา
มีประเด็นเรื่องของการตรวจ
การตรวจเหรอครับ
ซึ่งของการตรวจเนี่ยมันก็เป็นเรื่องของมนุษย์เป็นการตรวจทางเคมี
ครับ
นะครับอาจจะมีการอ่านค่าผิดพลาด นะครับแล้วทำให้เข้าใจผิดว่าจากกรุ๊ป
อืม
B เป็นกรุ๊ป A
อืม
หรืออะไรอย่างเงี้ย
ครับ
ส่วนใหญ่ก็จะเป็นเรื่องความผิดพลาดในเรื่องของมนุษย์อันนี้ก็เป็นอันดับหนึ่งซึ่งในต่างประเทศก็เป็นแบบนี้
อืม
นะครับถ้าไปเปรียบเทียบในต่างประเทศให้เห็นภาพว่าอ๋อประชากรเขาเยอะ5 ต่อ 6 5 ถึง 6 รายต่อปีเนี่ย
ต่อปีอืม
พอมาดูสถิตินะครับโดยทั่วไปทั่วโลกเนี่ยก็อยู่ประมาณ1 ต่อแสนราย
1ต่อแสนรายอืม
โดยเฉลี่ยนะครับก็คือหมายความว่า 100,000 คนเนี่ยที่ได้รับเลือดเนี่ยจะมีอยู่โอกาสผิดพลาดอยู่1ซึ่งถามว่าน้อยไหมก็น้อย
อืม
นะครับน้อยในเชิงสถิติน้อยแต่ว่ามันก็ไม่ควรเกิด
ครับ
คราวนี้ประเด็นคือแม้กระทั่งในสหรัฐอเมริกาเนี่ยเขาก็เขียนไว้ในงานวิจัยว่า โอกาสที่เขาจะทำให้เป็นศูนย์เนี่ยมันก็ค่อนข้างยากทั้งที่พยายามแล้วนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยพวกนี้มันจึงมีโอกาสความเป็นไปได้สูง
อืม
คราวนี้พอมีโอกาสความเป็นไปได้สูงเขาจะไปป้องกันต่อไปอย่างไรล่ะ
อืมอืม
คือแน่นอนคือนี่คือการตรวจก่อนนี่เรากำลังพูดถึงการตรวจว่าในกรณีฉุกเฉินเข้ามาที่โรงพยาบาลแล้วจำเป็นต้องใช้เลือด
ครับ
ไปให้ทางนักเทคนิคการแพทย์ที่คลังเลือดตรวจ แล้วอาจจะมีความผิดพลาดหรือใดๆก็ตาม
อืม
นะครับหรือแม้กระทั่งว่าตรวจถูกแต่ให้มาแล้วสลับผิดอันนี้ก็เป็นกระบวนการการรักษา
อืมอืม
อันนี้ก็เป็นส่วนหนึ่งแต่อีกส่วนหนึ่งคือมันก็ควรจะต้องมีเรื่องของการ ตรวจประเมินคนไข้ด้วย
ตรวจประเมินคนไข้
ตรวจประเมินคนไข้ว่าถ้าเกิดได้รับเลือด ผิดกรุ๊ปเนี่ยมันจะมีอาการอย่างไร
ครับ อืมอืม
เพราะฉะนั้นมันก็จะต้องแสดงอาการออกมาอยู่แล้วในระดับหนึ่งนะครับเพราะฉะนั้นการตรวจรักษาเพื่อจะมอนิเตอร์ด้วยเนี่ยก็เป็นอีกส่วนหนึ่งที่เอามาใช้ในแง่ของเรื่องการป้องกันไปด้วยคือ
ครับ อืม
แน่นอนมันเกิดแล้วล่ะแต่ว่ามันก็ไม่ให้เกิดเหตุที่ร้ายแรงต่อไปกว่านั้นเพราะฉะนั้นการให้เลือดเนี่ยเขาก็จะมีการสังเกตอาการ
ครับ
นะครับ ถ้าเป็นลักษณะของการให้เลือดผิดกรุ๊ปอย่างสมมติถ้าเลือดเราเนี่ยเป็นกรุ๊ป B
ครับ
เลือดที่เราควรจะได้รับก็ต้องเป็นกรุ๊ป B หรือไม่ต้องเป็นกรุ๊ป O
โอ้อืม
ถ้านอกเหนือจากนี้มันก็จะเกิดปัญหาเพราะว่าอะไรเพราะถ้าเกิดเราให้เลือดเราไปเลือดกรุ๊ป B นะครับไปได้เลือดกรุ๊ป A เลือดมันจะทำปฏิกิริยากัน
อืม
แล้วเกิดการตกตะกอน แล้วมันก็คือการสลายของเลือดเนี่ยนะการตกตะกอนเพราะฉะนั้นเลือดมันก็ไม่สามารถที่จะทำงานได้นะครับที่จะขนส่งออกซิเจนได้และได้ปกติ
อืม ครับ
คนไข้เนี่ยเบื้องต้นเลยเขาก็จะมีเริ่มมีอาการไข้ก่อน
ครับ
ไข้ตัวสั่น บางคนก็จะมีอาการปวดหลังปวดหน้าอกเจ็บหน้าอก
อืม
นะครับถ้าเกิดรุนแรงขึ้นอีกหน่อยความดันอาจจะตก นะครับหัวใจอาจจะเต้นเร็ว
อืมครับ
นะแล้วถ้าเกิดรุนแรงขึ้นมาอีกเนี่ยเพราะว่าด้วยความที่มันตกตะกอนอย่างเงี้ยนะครับมันก็จะส่งผลต่อการทำงานของไต
ครับ
ไตก็อาจจะวายเฉียบพลัน
โอ้แสดงว่าร้ายแรงเลยการให้เลือดผิดกรุ๊ปนี่ถือว่าเป็นอันตรายร้ายแรง
แล้ว ครับผมถ้าเกิดไตวายเฉียบพลันเนี่ยนะครับแล้วเข้าสู่ภาวะช็อกเพราะว่าความดันต่ำ
อืม
แล้วไตวายเฉียบพลันอวัยวะอื่นๆล้มเหลวตามอันนั้นน่ะมีโอกาสเสียชีวิตได้
อันนี้มันขึ้นความรุนแรงขึ้นอยู่กับปริมาณเลือดด้วยไหมครับอาจารย์สมมติว่าให้เข้าไป1ลิตร
สำคัญเลย
กับให้เข้าไป3ลิตร4ลิตรอย่างเงี้ยมันความรุนแรงของอาการในกรณีที่ให้เลือดผิดมันจะต่างกันด้วยไหมครับ
แน่นอนแน่นอนคือเรื่องของปริมาณเนี่ยเป็นจุดสำคัญ นะครับว่าถ้าปริมาณน้อยก็ต้องความรุนแรงน้อยกว่าปริมาณที่มากร่างกายคนเรามีเลือดอยู่ประมาณ6ลิตรอยู่แล้วนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ย
อืม ร่างกายลงมี6ลิตรอืมครับ
การที่เข้าไปเนี่ยในร่างกายเนี่ยมันมีผลกระทบอยู่แล้ว
อืม
นะครับบางงานวิจัยจะบอกว่าไป100 200 300 ซีซีก็เริ่มมีอาการแสดงให้เห็นแล้ว
อ๋อ
แต่ว่าจะต้องปริมาณเท่าไหร่ทำให้เสียชีวิตผมยังไม่เห็นตัวเลขที่ชัดเจนแต่ว่าแน่นอนคือปริมาณที่มากอ่ะมันมีโอกาสเพราะฉะนั้นเนี่ยพอ
ครับ
ปริมาณที่มากถ้าเรารู้เร็ว เกิดความผิดพลาดคนไข้เกิดอาการมีไข้หนาวสั่นความดันเริ่มตกอะไรเงี้ย
ครับ อืมอืม
นะครับ ก็อาจจะใช้วิธีแก้ไขได้
อืม
แน่นอนคือไม่มีใครต้องการให้มันผิดพลาดแต่สิ่งสำคัญที่สุดคือต้องไม่มีผลกระทบกับคนไข้
อืมอืม
คือคนไข้ก็คงถึงแม้มันจะผิดพลาดแต่ไม่ทำให้เขาเสียชีวิตหรือทำให้เขาต้องแบบสูญเสียอะไรไปในอวัยวะต่างๆเนี่ยอันนี้เป็นสิ่งสำคัญ
ครับ อืม อืม
โมโนแม็กซ์สาดความมันด้วยหนังแอคชั่นในราคา 89 บาท ลูกค้า AIS กดดอกจัน 678 ดอกจัน 4 สี่เหลี่ยม แล้วกดโทรออก ลูกค้า True d t แทกดดอกจัน 336 สี่เหลี่ยม แล้วกดโทรออก ขอหนังแอคชั่นสมัครเลย